สวัสดีครับ คณะของโมยิเตรียมไปเลยเนอ คณะกรรมการนะครับ นะก็ขณะนี้คณะศรัทธาต่างบ้านนะครับเปิดได้ นะครับ บริษัทนะครับ
พาท่านชมบรรยากาศการทำบุญตานก๋วยสลาก ของล้านนาภาคเหนือตอนบนของประเทศไทย ที่วัดเกตแก้ว ตำบลแม่ข้าวต้ม อำเภอเมือง จังหวัดเชียงราย เมื่อวันอาทิตย์ที่ 22 ตุลาคม 2566 ที่ผ่านมา
นะครับณวัดเกตแก้ว ของเรานะครับสวัสดีครับ ทั้งสี่ทิศนะครับ กราบเรียนดังนะครับไวยาวัจกรและกราบนมัสการนะครับ ท่าน พระครูนะครับ พระอธิการจักรวรรณ พระอธิการ นะครับ
ประเพณีตานก๋วยสลากหรือประเพณีกินข้าวสลาก เป็นประเพณีที่มีความเฉพาะเจาะจงในภาคเหนือของประเทศไทย ซึ่งนักศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมได้ศึกษา และบันทึกถึงประเพณีนี้อย่างละเอียด ประเพณีนี้มีความสำคัญในด้านศาสนาและวัฒนธรรมของชาวเหนือ และเป็นการทำบุญที่มีส่วนกุศลอุทิศให้แก่ผู้ที่ล่วงลับไปแล้ว
ที่จะเป็นสมุทรทีทิพวันมูลเมืองแห่ง200 บาทนายธรายุทธนางสาว สุพัฒน์นะครับจันทูนิไปหาอ่อนเองจันทู50 บาทนางสาว
นี่คือคำอธิบายเพิ่มเติมเกี่ยวกับประเพณีตานก๋วยสลาก การเตรียมก๋วยสลาก ประเพณีนี้จะเริ่มในช่วงเดือนกันยายนถึงพฤศจิกายนของทุกปี เช่นในจังหวัดเชียงราย ก่อนที่จะถวายทาน ชาวบ้านจะเตรียมเครื่องไทยทาน และอุปกรณ์ที่จะถวายพระสงฆ์และผู้ที่ล่วงลับไปแล้ว นอกจากก๋วยสลากเป็นภาชนะตะกร้า หรือฉลอมขนาดเล็กที่สานด้วยไม้ไผ่ ที่ใช้ในการบรรจุเครื่องไทยทาน ก็มีการตกแต่งเครื่องไทยทานด้วยร่ม หรือกระปะพฤกษ์ที่ทำด้วยไม้ไผ่สูงตามต้องการ การเตรียมเครื่องไทยทาน เครื่องไทยทานรวมถึงอาหารที่จะถวายพระสงฆ์เป็นสารอาหารแห้ง บางวัดอาจจัดเครื่องไทยทานลงในหม้อดินเผา ในปัจจุบันก็อาจจะมีการใช้ถังพลาสติกแทนก๋วยสลาก ในการบรรจุเครื่องไทยทาน การเขียนสลาก สลากพัดหมายถึงเครื่องหมายหรือวัตถุที่ใช้ในการเสี่ยงโชค โดยอาหารที่ถวายพระสงฆ์จะมีชื่อเจ้าศรัทธาลงบนเส้นสลาก เมื่อพระภิกษุจับสลากผู้ถวายทานจะได้สลากพัดของเจ้าศรัทธานั้น
เตาเอาท่าท่าเนาะ เอาแล้วแต่ก็สนุกเจ้าจังว่ามันยังกำลังแห่มานะ อันนี้ของผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่7สำหรับใจเนาะป่อเนาะ อ๋อ ครับ ครับขณะนี้นะครับนะ สาวงามของโรงเรียนผู้สูงอายุนะครับ นะกำลังนำความตานของ วัฒนธรรมนะครับวัฒนธรรมแล้วก็ ของโรงเรียนผู้สูงอายุเข้ามาในวัดเกตแก้วนะครับ ครับขณะนี้นะครับก๋วยสลากของวัฒนธรรมและโรงเรียนผู้สูงอายุ นะ นำโดยประธานนะครับ นะประธานโรงเรียนผู้สูงอายุนะครับ นะคุณพ่อธนาพลวรรณรักษ์พร้อมด้วยคณะนะครับ อาจารย์ฟ้อนนี่จะฟ้อนหลอกวัดนะครับไปออกประตูหลังวัดแล้วก็ปิ๊กเข้ามาทางหน้าใหม่ครับ นะเพราะผมมีจำฟ้อนที่ไหนงามตรงนี้แล้วนะครับ นะ ขอชลบนะครับนำจากฟ้อนออกประตู วัดพุทธนะครับเราไปอ้อมหน้าโรงเรียนแล้วกลับเข้ามาใหม่
สิทธิมงคล
สังโฆชานาตุ สังโฆ อันว่าพระสังฆเจ้าผู้
การถวายทาน ในวันที่จัดประเพณีพระภิกษุที่ได้สลากแล้ว จะนั่งยังร่มไม้หรือตานเพื่อนชาวบ้าน บรรยากาศจะเป็นสุขสันต์และร่าเริง เมื่อพระภิกษุจับสลากของคนไหนก็จะถวายก๋วยสลาก หรือเครื่องไถ่ทานแก่ผู้ที่ล่วงลับไปแล้วตามสลากนั้น ความสำคัญของประเพณี ตานก๋วยสลากเป็นการทำบุญที่ไม่เจาะจงตัวผู้ถวายพระสงฆ์เป็นพระภิกษุ หรือสามเณรที่เจาะจงไว้ใจว่าจะถวายให้ มันสะท้อนความเอาใจใส่ต่อผู้ที่ล่วงลับไปแล้ว และเป็นแบบสังฆทาน ที่ช่วยเสริมสร้างความสัมพันธ์ของชาวบ้านและทำบุญ เพื่ออุทิศส่วนบุญกุศลแก่ผู้ล่วงลับไปแล้ว และตนเองในอนาคต ประเพณีตานก๋วยสลากเป็นตัวอย่างเพื่อแสดงถึงวิถีชีวิต และความเชื่อทางศาสนาของชาวเหนือของประเทศไทย และเป็นประเพณีที่มีความหลากหลาย และสืบสานต่อกันมาหลายร้อยปีที่ผ่านมา
ผู้ใจบุญทั้งหลาย ต่างก็มีใจชื่นสู้เจยบานได้พร้อมใจกันตกแต่งหางปลาตานยังภิกขาหารและสลากภัตตาหารน้อมมาถวายเป็นทานแก่พระภิกษุสงฆ์และองค์เณร
เส้นไผ่เนอะเส้นไผ่มาได้ไอ้นะครับ นะคณะสถาที่มาตัวเอง พระสงฆ์เนาะ นะครับ บอกกันเนาะเดี๋ยวจะประชา
ได้กระทำและสันนี้ก็ขออัญเชิญอย่าง
อาจจะสับสนนะครับ ถ้าเส้นบอกออก เส้นนั่นบอกออกเดี๋ยวเอาวัดพดนะครับ
ทั้งหลายเหล่านี้ แห่งเจ้าพระราชทานไปใส่ไว้ในวันในหลังการกระทำไม่มาตกลงน้ำแต่ที่ได้ไหลตกไหลอย่างนี้ได้ไม่ถูกคนเสียอย่าง
โมติต้นมาออกเอาเข้าไปถวายในพระ ผู้ใหญ่ วันที่12เนาะ12ธันวาได้เส้นแล้วมาได้ ในกองสลากมาบอกกันนะครับ ในคุยสลาก มีหลายรูปนะครับ นะท่านเอาไปถวายเห็นก่อนนะพอพระสงฆ์ได้เส้นตับก็มี นะครับก็มีกุยถวายท่านนะครับ
อยู่ดีมีสุขจังหวัด